เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Map Driving Empire วู้ฮู้และวันนี้เราจะมาแต่งคันงามคันด้านหน้าของเรากันเลย เจ้าคันนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ เป็นรถจากหนังเรื่อง The Fast and the Furious เป็นรถที่ไบรอันโอคอนเนอร์ใช้พระเอกในหนังนั่นเองชื่อในชีวิตจริงเขาก็คือ Paul Walker เจ้าคันนี้มีชื่อว่า Toyota Supra Mark IV เป็นรถที่มีชุดแต่งโบเมกมาพร้อมกับล้อ Racing Hard M5 19 นิ้ว จับคู่กับสปอยเลอร์อลูมิเนียมอัลลอยสำนัก APR Racing และฝาหลังสำนัก TRD ท่อแบบเบิ้มเท่านั้นยังไม่พอภายในยังมี roll cage เสริมความแข็งแกร่งเมื่อรถพลิกคว่ำและมีถังไนตรัส 2 ลูก พร้อมกับเครื่องเสียงแบบจัดเต็มนะครับ เอาละเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องให้ดูขุมกำลังของเขากันหน่อย นี่คือเครื่อง 2JZ GTE จับคู่กับ Turbo Charger จากโรงงาน เรียกได้ว่าแรงสุดๆกันเลยทีเดียวครับผม สีตัวรถเป็นสีส้มก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Lamborghini Diablo VT นั่นเอง และในชีวิตจริงเขาจะมีลายด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดู ลายของเขาก็มีชื่อว่า Nuclear Gladiator ออกแบบโดย Troy Redesign เรียกได้ว่าเท่สุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้ารถคันนี้ฮะ ในส่วนของระบบเบรกจานเป็นจานเซรามิกปั๊มเบรก Brembo และเดี๋ยวพาเข้ามาดูภายในกันหน่อยครับ ด้านในบุหนังสีน้ำเงินตัดกับสีดำ ตัวเบาะคู่หน้าเป็นของ Sparco พวงมาลัยผมไม่รู้ว่าเป็นของอะไร เราก็มาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องของเขาเพราะๆกันหน่อยละกันนะครับผม ว้าว เสียงเพราะมากและก็เบิ้ลให้ฟังกันเลย เร้าใจสุดๆ มีเสียงโบด้วยโคตรชอบ และนี่ก็คือภายในสวยๆ งามๆ ของเขานะครับ มีทั้งวัดรอบวัด boost วัดความเร็ว ครบๆ พร้อมซิ่งกันเลยทีเดียวฮะ ไปดูความเร็วสูงสุดแบบว่ายังไม่ได้แต่งเครื่องจัดเต็มกันนะครับผมโอ้ยเสียงแม่งโคตรเอา ตูน เสียงเพราะนะทุกคน เกียร์5แล้วนะครับที่ความเร็ว 200 บวกตูดอันในโตเข้าไปฮะ โอ้โหรอบตันอยู่ที่ 8,000 รอบนะครับทุกคนฮะ และความเร็วสูงสุดก็คือ 258 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่แค่เครื่องเดิมก็ยังตึงแล้วก็เพราะและก็เท่สุดๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะโหดขนาดไหน เอาละครับ ในตอนนี้เราก็อยู่กันใน Customization มาแต่ง Performance กันก่อนเลยแล้วกัน เริ่มกันที่ Suspension นะฮะ Front and Rear Height โหลดให้เตี้ยที่สุดครับทุกคนใช้งบไป 800 Camber เราไม่ปรับนะครับ Wheel Offset ก็ไม่ปรับเนาะเพื่อให้รถคงความเป็น Original และก็เท่ใส่เข้ามาครับ เตี้ยเท่านั้นก็พอ ต่อกันที่ Engine Upgrade ครับผม ของเดิมเป็น Stock Engine เท่านั้น เราก็ต้องปรับแต่งเป็นนี่เลย เครื่องยนต์แบบตึงสุดๆ Titan Engine 55,400 โคตรแพงเลยทีเดียวนะครับทุกคนใส่เข้ามานะฮะ และมาต่อกันที่ Aspiration นะครับ ก็คือระบบอัดอากาศนั่นเอง ของที่ติดรถมาก็คือ Turbocharge นะครับ เราก็จะใส่เป็น Titan Supercharge 31,700 ฮะทุกคนใส่เข้ามา มากันต่อที่ระบบเบรก ตอนนี้ก็เป็น Stock Brake ธรรมดานะครับ ก็ใส่เป็น Titan Brake นะ 16,600 นะครับ ต่อกันที่ยางนะ ตอนนี้ใส่เป็น Stock Tire ก็ยังไม่ค่อยดี ใช้เป็น Titan Tire นะฮะ 26,200 ครับ yes มาเลย และ Driver Train นะฮะ ตอนนี้เป็น Rear Wheel Drive เนาะ ก็ลองใช้เป็น All Wheel Drive ดูแล้วกันนะครับ 23,100 นะฮะ เดี๋ยวได้รู้เลยนะว่าจะวิ่งดีไหมนะครับ และ boost นะฮะ ตอนนี้มันใช้เป็น stock boost อยู่นะครับ เราก็ต้องใช้เป็น premium boost นะครับคือตึงที่สุดในตัดที่โหดสุด เอาละครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในส่วนของ performance ของเจ้า Toyota Supra Mark IV มาดู Appearance กันต่อนะ แต่เจ้าคันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะแต่งอะไรมากนะ คือแบบว่า original เขามันเหมือนในหนังอ่ะ มันเฟี้ยวสุดๆ ก็เดี๋ยวมาดูสีโครมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นส่วนไหนเนาะโอเค เป็นส่วนสปอยเลอร์นะครับ ซึ่งของเดิมเขาก็ทำไว้ดีอยู่แล้วเนาะ เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ส่วนสีล้อเนี่ยผมก็อยากจะให้มันเงาๆหน่อยแล้วกันนะ ก็เลยเลือก reflection ที่ 0.8 แล้วกันครับทุกคน อ่ะ เท่านี้ผมว่าก็เฟี้ยวแล้ว ดูสิวิบวับขึ้นมา ส่วนสีโครมเราก็เลือกให้มัน reflection ได้นี่หว่าทุกคนครับ เอาขาวๆหน่อยนะ เป็นอลูมิเนียมนะ และ reflection ก็สัก 0.8 กำลังดีนะครับ ให้เหมือนกับล้อนะครับ มันจะได้มีความวิบวับหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละผมว่าแค่นี้ก็สวยแล้วนะ หรือ primary เราจะเอาเงาด้วยมาลองดูหน่อยแล้วกันนะครับผมค่า 0.8 มันก็ตอนนี้มันดูเป็นสีแดงไปเลยฮะ น่าจะสัก 0.35 น่าจะเข้าท่านะ เงาประมาณนี้ก็วิบวับดี ลองดูเป็น 0.15 แล้วกันครับทุกคน นี่ก็เงาวิบวับเหมือนกันนะ ลองใช้เป็นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม interior ผมก็ไม่ไปแตะอะไรนะครับ มัน original อยู่แล้ว wrap ก็ไม่ใช้ปั๊มเบรกก็สีแดงแหละ ในส่วนของทะเบียนมาเลือกกรอบป้ายทะเบียนกันนิดนึงแล้วกันครับผม ก็เลือกใส่เป็นอันนี้แล้วกันครับทุกคน มิชิแกนนะฮะ 5,000 นะครับ ทะเบียนก็ 789 แล้วกันครับผม โอ้โห เฟี้ยวจัด ซะไม่มีนะ เอาละลองเอาเขาออกแดดกันหน่อยนะ ว่าจะจ้าบแค่ไหนนะครับ กับความเงาความฉ่ำนี้ มา ขอดูหน่อยเถอะ สีตัวรถเงาเงานะครับล้อเงาเงาโอ้ยโคตรสวยเลยทุกคน เอาว่าเอาเรื่องว่า โอ้เงาวับ ชอบอะเอาเบรกก่อนนะ เป็นยังไงล่ะครับทุกคนฮะผมว่าสวยนะ Orange Candy นะ แล้วก็ล้อเงา ไฟเลอร์เงาเงาโอ้ยโคตรเท่ ต้นโน้นลองดูหน่อยครับลองดูเครื่องซิ่งหน่อยนะเกียร์4นะครับที่200เกียร์5ก็ยัง200อยู่207นะครับโอ้โห เกือบ300ครับทุกคนสุดที่เกียร์5เนาะจริงๆน่าจะมีสัก6เกียร์นะ แล้วอัดไนโตรเข้าไปอีกคือ353และนี่ก็คือความเร็วสูงสุดของเขานะครับทุกคน คือไม่ค่อยแรงเลยแฮะ <laughs> น่าจะวิ่งได้สัก500เนาะ ยอมรับตรงๆว่ามันก็ไม่ค่อยแรงนะเนี่ยอ่ะลองวิ่งเล่นหน่อย เอ้ยลองวิ่งเล่นหน่อย โอ้ ก็แรงกว่าเดิมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่แต่งเราก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมได้บอกหรือเปล่าครับว่าเราจะรถคันนี้มันเป็นรถ Limited Time เนาะอาจจะลืมบอกนะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดหน่อยละกันนะครับผม ก็ก่อนจะไป ขอเหินหน่อย ผมไม่ได้ตั้งใจจะเหินอันนั้นนะ ผมจะเหินอันนี้อ่ะทูมคือโอ้โห Supra Mark 4มันเท่จริงๆโอเคเมื่อกี้ก็ลืมพูดรายละเอียดของตัวรถกันเลยเข้ามาที่ Dealership ตรงนี้นะครับมาดูที่ View of Sale ทางนี้เลื่อนลงมาเราก็จะเจอเขาอยู่นี่นะชื่อในแมปนี้ของเขาก็คือ 1994 Vellfire Subaru Fury ราคาของเขาตอนที่ซื้อได้ก็อยู่ที่ 300,000 นะฮะไม่แพงเลย Top Speed ก็200 กว่าๆนะครับตามที่เราได้ลองไปตรงตามนี้เลย Acceleration 0 ถึง 100 3.8 Handling 36 โอเคตามนั้นคือจบและถ้าทุกคนคิดว่าความพิเศษของรถคันนี้มันมีเท่านี้แล้วก็ผมบอกเลยว่าทุกคนคิดผิดครับมาเปิดประตูกันเดี๋ยวให้ดูอะไรเปิดฝาห้องเครื่องแล้วเหมือนจะมีแค่นี้ใช่ไหมแต่เปล่าเลยกดตัว U นี่ทุกคนเหมือนในหนังเปียบ มันเปิดฝาข้างบนได้นะ เนี่ยแหละความเจ๋งของเขา และเข้าไปดูด้านในเปิดดูข้างบนโอ้โหทุกคนสามารถชมพระอาทิตย์ได้นะโอ้โหอย่างเท่นะ หันไปดูด้านหลังมีถังไนตรัสมีเครื่องเสียงสุดเท่ เนี่ยแหละคือความเท่ของมันนะ มันค่อนข้างหายากนะเวลาเข้ามาในแมปแล้วก็โชว์เพื่อนๆเนี่ยทุกคนก็จะว้าวนะ เรียว Supra นะทุกคนจะคุยกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โหผมว่ามันก็เลียวจริง โอ้ โค้งหน้าซ้าย drift โชว์หน่อยโอ้โห drift ขวาหน่อยเปียวจัดจัดตอนนี้เราก็อยู่กันใน Drag Race Sprint เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าจะทำเวลาจบไปที่เท่าไหร่นะครับ4 3 2 1 โอ้ ปูสปูส รูดมา ไนโตรมา 300 นะทุกคน และก็จบไปที่ 7.331 วิ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคนะครับ nitro up time นี่ 0.4 วิเลยทีเดียวครับ top speed ก็ 318 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกันต่อที่ Highway Race นะครับ Sprint จะได้เห็น top speed ด้วยนะ เดี๋ยวดูหน่อย แล้วจบเท่าไหร่นะครับ ด่านยาวๆแบบนี้ฮะ ตูนตูน มาครับ 4 3 2 1 โอ้อัดไนโตรไปเลยครับ เกียร์4นะฮะ 200 เกียร์5นะครับ เกียร์5โอ้โห293 อัดไนโตรเข้าไปอีก 352 อันนี้คือแบบพื้นๆนะ จะอยู่ที่ประมาณ 352 นะครับ แบบกดไนโตรแบบ ทางเรียบๆนะ ไม่มีเนินช่วยอะนะ เอาละครับ 47% 49 50%แล้วครับ อัดไนโตรเข้าไปอีก เก็บไว้หน่อย ไม่กดจนหมดนะครับ เอาไว้กดตรงขาลงด้วยนะ โอเคสวย สวยครับ ขาลงจะมาแล้วฮะ ใกล้เส้นชัยแล้วครับ โอ้ตุ๊ด 306 307 นะครับ กดตอนลงเนินฮะ และเราก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับทุกคน ก็ 42 วินะครับ nitro up time 16 วิเลย top speed ก็ 370 ความเร็วตอนนี้ก็ 294 อีกครั้ง อัดไนโตรเข้าไป และเห็น ramp แล้วข้างหน้านี้ เอาละครับ 300 บวกครับเฮิร์นฮะตูมโอ้ยสุดจัด ตอนนี้เราก็ขึ้นมากันบนภูเขานะครับ และข้างหน้ามี ramp ครับ รออะไรล่ะครับ พุ่งเข้าไปเลยฮะ พุ่งเข้าไปเลยครับ โอ้โหตูม วนมาบนภูเขากันอีกทีครับ ไปชนป้ายเบฟอร์ดกันหน่อยนะ เหมือนฮอลลีวูดอะไรในแนวนั้นครับ มาทุกคน ตูมอุ้ยไม่โดนเลย <laughs> ยังอยู่ครบเลยอะเมื่อกี้ไม่โดนใช่ไหม รอบนี้แหละ เราจะไถอย่างเครื่องตัดหญ้าเลยปั๊บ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  <laughs> เออ มันต้องโดนบ้างนะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันบนทางด่วนอีกครั้ง ขับ Supra เอ้ย Toyota Supra Mark 4 ชิวๆอัดไนโตรเข้าไป 305 แบบสบายๆ โอ้ย วัยรุ่นยุค 90 และ ramp อยู่ซ้ายมือ รออะไรนะครับ แบบในหนังครับ โอ้โห ทุกคนตูมโอ้โห เฮ้ยมีรถไฟด้วย เอาละครับทุกคนฮะ เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับ กับเจ้า Toyota Supra Mark 4 คันนี้ อาจจะไม่ได้แรงมากนะ แต่มันก็เท่มากคันหนึ่งนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม